สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกจังหวัดตราด ได้ทยอยสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกภายในศูนย์ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่รองรับในการทำกิจกรรมงานบุญต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกต่อการสั่งสมบุญให้กับสาธุชนที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่ รวมถึงเพื่อนบ้านใกล้เคียง และพระภิกษุสงฆ์ที่จะเดินทางมาปฏิบัติศาสนกิจต่างๆในอนาคต โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้จัดงานบุญพิธีทอดผ้าป่า เพื่อสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ไว้รองรับคณะสงฆ์ที่จะมาจำพรรษาในอาวาสแห่งนี้จำนวนสี่หลัง โดยภายในงานบุญพิธีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระบูรพเขตธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราดเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธีกรรม และยังได้มีผู้มีบุญ รวมทั้งชาวบ้านใกล้เคียง ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออก เดินทางมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ด้วย โดยมีกัลยาณมิตรปราณี กัลยาณมิตรอนุวัฒน์ เกตอ่ำ เป็นประธานทอดผ้าป่าสร้างกุฏิที่พักสงฆ์ ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นผู้ร่วมงานบุญได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกาย ใจ ให้บริสุทธิ์ ทำใจให้หยุดให้นิ่ง ผ่อนคลาย ให้ใจเบาๆสบาย เพื่อเป็นภาชนะในการรองรับบุญ จากการทอดผ้าป่า ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ท่านประธานผ้าป่าจะได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนท่านประธานสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ อาจารย์สุนีกิจจานนท์ และกัลยาณมิตรอัญชลีวัดแย้ม และในการนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ทั้งยังได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่รองเจ้าคณะจังหวัดตราด เจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ และเจ้าคณะตำบลแหลมกลัด ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสมโภชนียกถา โดยมีใจความตอนหนึ่งว่า วันนี้เป็นวันสำคัญ ผู้ใจบุญมีจิตใจที่เสียสละ ได้สละทรัพย์มาฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ได้ร่วมกันสั่งสมบุญ สนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ถือเป็นสถานที่สำคัญ ต่อไปจะได้เริ่มก่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรม วันนี้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนา จึงได้มาร่วมด้วยช่วยกัน เราเป็นนักสู้ชีวิต หมายถึง สู้เรื่องของคุณงามความดี สู้เรื่องของการทำบุญ เราเป็นเลือดของนักสู้ ก็ขอให้สู้และสร้างบุญ สั่งสมบุญกุศล และสนับสนุนงานพระพุทธศาสนากันต่อไป หลังจากนั้นเป็นพิธีปิดแผ่นทองเสาเข็มมงคลต้นแรก สิริรัตนมหาสมบัติจักรพรรดิ เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมให้สำเร็จ โดยได้รับความเมตตาจากพระบูรพเขตธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราด เป็นประธานปิดแผ่นทองเป็นปฐมฤกษ์ เพื่อสถาปนาสร้างอาคารปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยรองเจ้าคณะจังหวัดตราด เจ้าคณะอำเภอคลองใหญ่ เจ้าคณะตำบลแหลมกลัด และคณะสงฆ์ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพรวมทั้งสาธุชนจะได้ร่วมกัน ปิดแผ่นทองเสาเข็ม เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอเลิศเบิกบานในบุญ สำหรับสถานที่แห่งนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อธรรมชโย เมื่อในอดีตได้ตั้งชื่อสถานที่แห่งนี้ว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วตะวันออกที่กลางกาย อันเป็นนิมิตหมายแห่งการเข้าถึงธรรมของผู้มีบุญทั้งหลาย ที่ได้มาปฏิบัติธรรม ณ บุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ และในช่วงสุดท้ายของงานบุญในวันนี้ ทุกท่านได้ร่วมกันปล่อยปู โดยมีพระวุฒิอภิวุฒโธ ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม ได้นำสาธุชนประกอบพิธีอธิษฐานจิตปล่อยปู เพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน วันนี้ได้ทำพิธีปล่อยปูทะเลจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว กลับคืนสู่ธรรมชาติ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศ และขยายพันธุ์สัตว์น้ำต่อไปค่ะ
ก็ขอโมทนาว่าขอให้เป็นศูนย์กลางแห่งการปฏิบัติของญาติโยมทั้งหลายที่ใคร่ในการที่จะ รักษาศีลเจริญปฏิบัติธรรมภาวนาทั้งหลาย ซึ่ง บางทีก็อยู่ไกลบางคนก็ไม่สะดวกที่จะไปได้แต่เมื่อมีสถานที่ที่นี้แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าเป็นการจรรโลงพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองมากๆขึ้นไปอยู่แล้วโดยการอาศัยการปฏิบัติธรรมซื้อและก็การรักษาศีลก็อยากจะให้เป็นศูนย์รวมอ่ะศูนย์รวมให้ให้ ให้ญาติโยมได้รู้ได้เห็น มีทั้งพระทั้งโยมเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมทั่วๆไป แล้วก็จะมีการเตรียมสร้างศาลาในรองรับสาธุชนทั้งหลาย ก็ถือว่า ก็ปลื้มใจมาก ก็ดีใจมาก ไว้โอกาสหน้าจะเข้ามาดูบ่อยๆ เผื่อมีอะไรช่วยเหลือได้ ก็จะประสานงานกัน ให้ทำแบบเนี้ยไป ทำไปโดยที่ว่า ไปเรื่อยๆ หรือญาติโยมทั้งหลายที่จะมาร่วมกิจกรรม ก็ขอให้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ตลอดเวลา ก็ขอให้ให้ร่วมกันทั้งโยมแล้วก็ ทั้งพระ แล้วก็ความสุขความเจริญมันก็จะเกิดขึ้นในพุทธศาสนาโยม
ได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่าที่ศูนย์แก้วตะวันออกวันนี้ ก็รู้สึกปลื้มปิติมากครับ <laughs> ที่ได้มาสร้าง ศูนย์ใหม่ ตั้งใจว่าจะช่วยให้สำเร็จครับ เพราะว่าผมอุทิศตัวเพื่อพระพุทธศาสนาอยู่แล้วครับทำทุกที่ ทุกนิกาย ไม่เลือกว่า ไม่เลือกว่าธรรมยุทธ์หรือมหานิกาย หรือหลวงพ่อองค์ไหนแล้วแต่ ที่ผมเห็นว่าท่านดี ทำครั้งแรกเลยหล่อหลวงปู่องค์ที่สี่ เอาแหวนไปทำสามตลึง พอเดินกลับมาเหมือนจะเหาะ ร้องไห้ด้วยเหมือนตัวจะเหาะ ผมก็เริ่มใส่หลวงพ่อตลอด ครับ ก็ ผมตั้งใจว่าตราบชีวิตยังมีอยู่ก็จะบำรุงศาสนา ทุกที่ ถ้ามีทรัพย์ ก็เพื่อ ประโยชน์ของลูกหลานในวันข้างหน้า ก็ต่อไปถ้าเราลงเสาเข็มแล้วต่อไปก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมมันเป็นต้นเริ่มแรก เริ่มแรก ของศูนย์เนี่ยที่จะเป็นมาตรฐานในวันข้างหน้านะครับไอ้อย่างนี้ไม่มาตรฐานในศาลาเนี่ยไม่กี่ปีเสาก็หักแล้ว อย่างเงี้ยอยู่เหอะผมตายก็ยังอยู่ เนี่ยมันสำคัญมากแล้วเราจะไม่ปลื้มไงแล้วเราเป็นต้นแรกของศูนย์ด้วย
ปลื้มหรือไม่ลง ปลื้มกับที่ได้มาเป็นประธานทอดผ้าป่าที่ศูนย์แก้วตะวันออก แล้วก็ที่ทำบุญได้ทุกวันนี้ คือว่าใจอะ รักหลวงพ่อธรรมชโยมาก แม้แต่ชีวิตก็ตายแทนได้ ถ้าว่าเป็นไปได้นะ รักหลวงพ่อมาก ถ้าไม่มีหลวงพ่อธรรมชโย ปานีเกตอ่ำคนนี้ก็ไม่กล้าทำบุญแบบนี้ เพราะว่า เข้าใจบุญที่หลวงพ่อท่าน แนะนำสั่งสอน เราปฏิบัติธรรมตามที่ท่านบอก เราก็ได้ผลแล้วเราก็มีความสุข เราก็ไปมาทั่ว ส่วนมากจะไปเป็นแต่ประธานประธานทั้งนั้นเลยกระทงกฐินก็ไป ไปทั่ว ทั้งกฐินทั้งผ้าป่า ไม่เคยปฏิเสธ พระบอกบุญที่บ้านน่ะ ป้าแหววไม่ใช่คนรวยนะ ป้าแหววว่าคนทำสวนทำไร่ แต่ว่าใจอ่ะรักพระพุทธศาสนา รักศรัทธาหลวงพ่อที่เข้าใจบุญ ทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยเพราะหลวงพ่อถ้าไม่มีหลวงพ่อเราจะไม่เข้าไม่เข้าใจบุญเลยอ่ะ บุญนะมีจริงถ้าไม่มีจริงจะไม่กล้าทำบุญ ยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งตนียิ่งอด หลวงพ่อสดบอกให้ไม่มีหมดไม่มีอดไม่มีจน มันจริงต้องสัมผัสด้วยตัวเองถ้าไม่สัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะไม่รู้จะไม่เข้าใจบุญ ทำแล้วมันก็มีความสุขไม่รู้อยากทำอะไรมันก็ได้ทำอ่ะ ถึงบอกว่าขอบคุณหลวงพ่อ มากๆเลยที่ลูกได้รู้จักหลวงพ่อก็ถือว่าลูกมีบุญถ้าไม่มีบุญเนี่ยคงไม่รู้จักหลวงพ่อหรอก
เราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาร่วมบุกเบิกสร้างบุญใหญ่ตรงนี้ ตรงไหนที่เป็นที่บุกเบิกก็ชอบไปทำนะคะ ชอบไปทำเหมือนเราเป็นคนต้นๆนะคะ เป็นคนต้นๆ ใครมาทำทีหลังเรา เราก็ได้ กินดอกเบี้ยบุญไปตลอดชาติตลอดชีวิต ตายไปแล้วก็ยังได้อีก ตรงนี้ค่ะเป็นเป้าหมายชัดเจน ซึ่งเราไม่ใช่เป็นนักบุญทุนใหญ่ เราเป็นนักบุญทุนน้อย แต่ใจเราใหญ่ค่ะ ใจเราใหญ่และมีความมุ่งมั่นมาก ในมโนปณิธานของหลวงพ่อและลูกของหลวงพ่อทุกคน รวมกระทั่งพระประธานที่นี่ ท่านมีความตั้งใจสูง ก็เลยดีใจค่ะ ที่ได้มาร่วมวันนี้ เพราะเราทราบแล้วว่าวิชาธรรมกายดีอย่างไรนะคะ ก็เหมือนเราได้เรียนรัดนะ ตามความรู้สึกของความเป็นครูของเราอ่ะ มีมหาลัยมากมาย แต่ไม่ได้เรียนรัด แต่เข้ามาเรียนวิชาธรรมกายแล้ว มันเหมือนเป็นสถานที่ให้เราเรียนรัด นะคะ ได้เห็น ธรรมะได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น แล้วตรงนี้เป็นที่แห่งหนึ่งที่ได้ขยาย วิชาธรรมกายเป็นเนื้อนาบุญ แล้วก็การสร้างบารมีของเรา มันไม่ได้สิ้นสุด ภายในชาติสองชาตินี้หรอก มันต้องไปอีกยาวไกลมากๆ ฉะนั้นการเชื่อมสายบุญตรงนี้ การสร้างบุญตรงนี้ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอะค่ะ มาครั้งนี้ก็ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มา แล้วก็คิดจะมาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะสำเร็จค่ะ
ก็มีความรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ แล้วได้มาปิดทองเอ่อ เสาหลักเสาเอกของที่การสร้าง อันนี้ก็รู้สึกว่าซาบซึ้งมาก เหมือนจะอ่า มันเกิดปิติในใจว่า เสานี้คือเสาเอกที่ว่าจะทำให้ชีวิตเรา คือแข็งแรงขึ้นแต่คิดว่าชีวิตก็จะดีขึ้น ตามที่เราได้ทำบุญ ตามที่เรามีความศรัทธาและความเชื่อของเรา วันนี้ก็รู้สึกว่าโชคดีมากที่ว่ามีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่จะมาสร้างในที่นี่เพื่อให้ประชาชนที่อยู่ใกล้ชิดได้มาปฏิบัติธรรมกัน ได้เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้า แล้วก็ หลวงปู่สด ที่ว่าท่านได้ถ่ายทอดวิชาธรรมกายมา เข้ามารู้สึกสถานที่นี้ร่มเย็น แต่ว่าก็ต้องต้องปรับปรุงยังต้องมีการสร้างระบบสาธารณูปโภคอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งก่อสร้างทั้งหลายที่ว่ายังมีไม่ครบพร้อม ผมก็ขอเชิญ ญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังผมพูดในวันนี้ก็มาร่วมกันทำบุญ สร้างเป็นทานบารมีของเราบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปให้มั่นคงยืนยาวตลอดจน ห้าพัน ปีที่พระพุทธเจ้าท่านได้ ตรัสไว้แล้ว